หวัสดีจ้า เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูโรงแรมที่ใหญ่และหรูที่สุดบนเกาะสมุย วิลล่าห้าดาวมีหาดส่วนตัว ราคาแพงสุดต่อคืนเนี่ยเป็นแสนนะ และถึงขนาดที่สระว่ายน้ำมีปะการังเทียม snorkeling ดูปลาในโรงแรมได้เลย แต่บอกเลยนะว่าหรูขนาดนี้เนี่ยผมจ่ายไม่แพง และคุณก็ไม่ต้องจ่ายแพงเช่นเดียวกัน ถ้าเกิดคุณใช้บัตรเครดิตกรุงศรีซิกเนเจอร์เดี๋ยวมาบอกวิธีนะครับอาสาพาไปหลง อี พี นี้สมุยกินหรูอยู่ไม่แพงไปเที่ยวสมุยช่วงนี้คนไม่เยอะเลยครับ ก็มีวิธีการเดินทาง สอง แบบก็คือคุณจะนั่งเครื่องบินไปลงสมุยเลยก็ได้ แต่อีกวิธีที่ผมชอบมากก็คือขับรถขึ้นเรือเฟอร์รี่ข้ามเกาะไปได้เว้ย อยากให้ลองนะ เพราะมันถูกกว่า แล้วก็บนเรือ feel ดีมาก อีกอย่างถ้าเกิดขับรถมาแล้วใช้บัตรเครดิตกรุงศรีซิกเนเจอร์รูดเติมน้ำมันที่ปั๊มบางจากเนี่ยได้รับเครดิตเงินคืน สองเปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะจ๊ะ หรือถ้าเกิดใครมาเครื่องบินก็ใช้แต้มแลกตั๋วเครื่องบินได้ด้วยอันนี้หนึ่งต่อแล้วนะ มีอีกหลายต่อเลยเดี๋ยวเล่าให้ฟังไปเรื่อย และเราก็ถึงเกาะสมุยแล้วจ้า วันที่ผมไปเนี่ยอากาศดีเลย ก่อนที่จะแวะเข้าโรงแรมขอแวะหินตาหินยายซะก่อน
อ๋อหินคุณตาไวอากราใช่ไหมครับ
ไอ้บ้าไวอากราเลยน่าเกลียด
ก็มาเต่งตึงขนาดนี้นะครับ สวัสดีครับพี่ มาเที่ยวเหรอครับ
มาทำกับข้าวมั้ง
พี่ครับรู้ประวัติที่แท้จริงของหินตาหินยายไหมครับ
ไม่รู้อะรู้แต่ว่ามันใหญ่ดีนะ
นอกจากที่รูปลักษณ์ของหินตาเหมือนของผู้ชายหินยายเหมือนของผู้หญิงแล้วนะครับ
อ๋อเขายังมีตำนานด้วยนะ ที่สมุยก็บอกว่านานมาแล้วมีตายายคู่หนึ่ง ชื่อตาเครงแล้วก็ยายเรียมกำลังนั่งเรือไปขอสาวให้กับลูกชาย แล้วไงต่อครับ เสร็จแล้วเกิดพายุเรือล่ม คนก็เสียชีวิตกันหมดรวมถึงลูกชายด้วย ตายายก็เลยกลั้นใจกระโดดน้ำตายแล้วกลายเป็นหินตาหินยายอย่างที่เห็นแหละ
แต่ว่านี่ก็เป็นนิทานนะครับเล่าต่อกันมาเฉยๆ
เรื่องราวเป็นยังไงไม่รู้นะครับ แต่ว่าที่หาดละไมหินตาหินยายเนี่ยก็จะเป็นอีกจุดที่เล่นน้ำแล้วก็ถ่ายรูปเล่นสวยที่สุดเลยแหละครับ
ตรงโขดหินเนี่ยถ่ายรูปสวยเลยนะ แล้วอย่าไปโพสต์ทะลึ่งตึงตังล่ะน่าเกลียด แล้วเขาก็ยังมีหาดเล็กๆ ลงไปนั่งชิลได้ ใครอยากจะลงไป snorkeling ก็ทำได้เหมือนกันแน่ อีกอย่างช่วงนี้สมุยคนน้อยมาก ถ้าไปช่วงนี้ก็จะได้ความส่วนตัวไม่ต้องแย่งมุมถ่ายรูปกันนะฮะ
แต่ไฮไลท์ของ อี พี นี้คือโรงแรมที่ใหญ่ที่สุดของเกาะสมุยโรงแรมนี้เลยครับ
The Ritz Carlton เกาะสมุย
มุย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 เราจอดรถเสร็จก็จะมีรถ buggy มารับเลยนะคะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เชิญจอดได้เลยครับ The Ritz Carlton เกาะสมุยยินดีต้อนรับนะครับ
และที่บอกว่าโรงแรมนี้ใหญ่ที่สุดของเกาะสมุย
เพราะว่า
โรงแรมนี้ตั้งอยู่บนภูเขาสองลูก เนื้อที่ หนึ่งร้อยสี่สิบหก ไร่ เขาเป็นโรงแรมหรูระดับ luxury ในเครือมาริออตนั่นเอง
โรงแรมตั้งอยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของเกาะนะครับ
สวยมากถ้ามองจากมุมสูงเนี่ย เหมือนเพนท์เฮาส์ในไมอามี่แบบหนังฝรั่งอะไรอย่างนี้เลย และห้อง Ultimate Pool Villa ที่เราจะนอนกันเป็นแบบนี้แหละครับ เข้ามาปุ๊บกว้างมาก ห้อง เก้าสิบเจ็ด ตารางเมตร เตียงขนาด King Size และช้างบนเตียงก็บอกกับเราว่า ควรจะมากับแฟนสักครั้งได้ทายาทแน่นอน มุมเตียงกับมุมห้องนั่งเล่นเนี่ยแบ่ง space กันอย่างชัดเจน มีเครื่องทำกาแฟในห้องด้วยนะคะ นี่แล้วห้องพักเราเนี่ยนะ อยู่ริมหน้าผาติดกับทะเลไม่มีอะไรมาบดบังเราเลย จะนอนดูวิวก็ได้ จะนั่งดูวิวก็ได้ หรือว่าจะแช่น้ำดูวิวก็ได้ เออ มันฟินนะ แช่น้ำไปแล้วก็มองทะเลกว้างสุดลูกหูลูกตาอ้า โอ้ย รายการเรานะ นานๆทีจะมีแบบนี้ ปกติเข้าป่าไง คุณนี่เป็นความฟินแบบบ้าบออะเขาถึงขนาดเตรียมฟองโรยกลีบกุหลาบไว้ให้อ่ะอุ้ยดีจังเลย ถ้าได้ภาพที่เป็นผู้หญิงสวยๆ มันก็คงเจริญหูเจริญตานะ เพียง <laughs> แต่ไม่มีไงรายการเรามีแต่ลุง ดูไปก่อนนะ <laughs> และอีกอย่างที่ฟินที่สุดของห้องนี้ก็คือสระว่ายน้ำส่วนตัว วิวทะเลเป็นพาโนรามาเลย ปกติที่พักที่นี่ก็จะคืนละ สองหมื่น บวกบวกบวกนะครับ ส่วน high season ก็จะอยู่ที่ หกหมื่น บวกบวกบวกแต่วันนี้ฟรีครับ เออ ใครใช้บัตรเครดิตกรุงศรีซิกเนเจอร์เขามีแพ็กเกจพรีเมียมตอบแทนนะ เมื่อรูดยอดใช้จ่ายสะสม สอง ล้านบาทขึ้นไปได้ห้อง Select Talent Suite แบบฟรีๆ และยอดใช้จ่ายสะสมครบ สาม ล้านบาทขึ้นไปก็ได้ห้อง pool villa แบบฟรีๆไปเลย แถมได้ใช้สปาแล้วก็ดินเนอร์ชิคๆอีกด้วยนะจ๊ะ นอกจากห้องโคตรหรูแล้วเนี่ยที่นี่ยังมีสปา มีมวยไทย รวมถึงสระว่ายน้ำมี สามสระ นี่สระแรกเป็น main pool สระขนาดใหญ่ที่ยาวขนานไปกับชายหาดหน้าโรงแรม แล้วก็ยังมีไทยอควาซาน่าสระที่มีสปาแล้วก็วิวนาข้าวขั้นบันได แต่ที่ว้าวที่สุด Swim Reef สระน้ำเค็มเป็นเหมือนอควาเรียมขนาดย่อมๆเลย และนี่คือพี่โอโอนะครับ เจ้าหน้าที่ที่จะพาเราเยี่ยมชม Swim Reef ครับ ใช่สระลักษณะนี้เนี่ยมีที่เดียวในประเทศไทยเลยนะ
อันนี้คือเป็นน้ำเค็มเหรอครับ
น้ำเค็มใช่ครับ นี่เป็นน้ำทะเลเราสูบมาจากทะเลเลยครับ
รู้ได้ไงว่าเค็มอะครับ
ผมชิมทุกวันนะ
<laughs>
เออเขาสูบน้ำทะเลเข้าออกเพื่อให้ปลาอยู่ได้เนาะแล้วเขาก็เลี้ยงปลาเอาไว้ในบ่อเลย ซึ่งเขาก็มีกิจกรรมให้อาหารปลา
งำ บุฟเฟ่บุฟเฟ่งำงำงำบุฟเฟ่บุฟเฟ่
งอมบุฟเฟ่อร่อย ซึ่งก็จะมี สอง รอบต่อวันนะครับ สิบโมงกับ สี่โมงเย็น ค่าใช้จ่ายคนละ ห้าร้อย บาทสำหรับดำน้ำแบบธรรมดา แล้วก็คนละ หนึ่งพัน บาทสำหรับดำน้ำแล้วก็ให้อาหารปลา แล้วเราก็สามารถ snorkeling ได้ด้วยนะครับ มีหน้ากากให้ยืมด้วย อันนี้เป็นแบบ full mask นะครับ ใส่เข้าไปเลยแบบนี้นะครับ ดำลงไปเนี่ยเราก็จะเห็นน้องปลาชัดแจ๋วเลย ในสระนี้มีปลาทะเลมากกว่า ห้าสิบ ชนิด มีปลานางฟ้า ปลาผีเสื้อ ปลานกแก้ว ปลาดอลลี่ ปลาการ์ตูนดำอินโดอะไรเต็มไปหมดเลย แล้วพอดำลงไปเราก็จะเห็นบ้านของน้องปลาเป็นปะการังเทียม อันนี้เขาสร้างขึ้นมาให้คล้ายกับของจริงที่สุดนะ ก็ถือว่าว้าวมากแล้วก็เพลินมากทีเดียวเชียวนะจ๊ะ และสระ Swim Reef เนี่ยนอกจากตอนกลางวันเราจะลงไปดำน้ำได้แล้ว ตอนกลางคืนยังเป็นวิวที่สวยงามให้กับร้านอาหารปักใต้ เออ เป็นหนึ่งใน สิบเอ็ด ร้านอาหารที่ The Ritz Carlton เกาะสมุยนะ ในร้านปักใต้เนี่ยก็จะเป็นอาหารใต้สูตรดั้งเดิม ที่ใช้วัตถุดิบท้องถิ่นชั้นเลิศ ร้านนี้ก็จะเปิดตั้งแต่ หกโมงเย็นจนถึง สี่ทุ่มครึ่ง นี่แหละครับก็ถึงโต๊ะของเราแล้วนะครับ ก็จะมองเห็นสระ Swim Reef ที่เราดำน้ำกันเมื่อตอนกลางวันด้วย
ขอโทษนะคะ
โอ้ยขอบคุณครับ ดีจังเลยอ่ะ
ที่ไทยเฟ่
ชื่อร้านว่าปักใต้
ใช่
สิ่งที่อร่อยต้องเป็น
ก็อาหารใต้อืม
อาหารเหนือแน่นอน ไม่ใช่
ตึงโป๊ะ
และนี่คือหน้าตาของอาหารจานเด็ดที่ร้านอาหารปักใต้ เมนูแรกยำผักกูดกุ้ง กุ้งย่างสดๆ คู่กับผักกูดสดยำมะพร้าวคั่วหอมแดงและน้ำมะนาว ให้รสชาติที่แซ่บ balance กลมกล่อม อันนี้ก็ดีทอดมันใบเล็บครุฑทอดมันกินกับใบเล็บครุฑแล้วมันชูรสชาติมาก ต้มขมิ้นไก่ใช้ไก่ออร์แกนิก เป็นไก่ต้มขมิ้นสูตรภาคใต้แท้ๆ เห็นหน้าตาแบบนี้แต่ว่าไม่เผ็ดนะครับ เป็นออกแนวละมุนซดแทนซุปได้นะครับอ๋อม อื ม โอ้ร้อนละมุนมากเลยครับ
อ่ามาใต้ต้องกินหมูฮ้อง อันนี้เป็นอาหาร local จากจังหวัดตรังนะ มีความใต้ผสมจีนนะ texture ดีมาก เขาหมักหมูสามชั้นกับสันคอเนี่ย กับกระเทียมรากผักชีเม็ดผักชี
อืมหอมมากเลยนะครับอ๋ออืมอันนี้เขาใช้วิธีหมักในถุงสุญญากาศนะครับทำให้หอมเครื่องเทศและจุยซี่มากๆเลย
และมาใต้ขาดนี่ไม่ได้ ผัดเผ็ดสตอกุ้ง กุ้งสดๆตัวโตๆผัดกับสตอสดๆและพริกแกงใต้
อันนี้หอมเครื่องแกงขึ้นมาเลยนะครับ แล้วก็อ๋ออ๋อ กุ้งสดมากเลยนะครับ
และแน่นอนนะครับ มื้อนี้ก็ต้องจ่ายด้วยบัตรเครดิตกรุงศรีซิกเนเจอร์
อย่าแซวนะถ้าเกิดเห็นบัตรเครดิตกรุงศรีซิกเนเจอร์ของผมเยินขนาดนี้นะครับ เป็นเพราะว่าใช้งานจริงนะ ทุกค่าใช้จ่ายในการเดินทางทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศของอาสาพาไปหลงเนี่ย ใบนี้ใบเดียวเลย ที่อยู่กันมานานขนาดนี้นะเป็นเพราะว่าผมได้รับสิทธิประโยชน์ต่างๆ จากบัตรใบนี้เยอะมากนะครับ นอกจากสิทธิประโยชน์เนี่ยก็ได้รับการดูแลจากกรุงศรีดีมากๆเช่นเดียวกัน อยากให้ทุกคนลองนะ ลองสมัครกันดู แล้วจะรู้ว่าคำว่าคุ้มเป็นยังไง บัตรเครดิตกรุงศรีซิกเนเจอร์ยกระดับการใช้ชีวิตอีกรูปแบบหนึ่ง
เวลาเราเหนื่อยจัดเนี่ยโรงแรม ห้า ดาว ที่กินหรูอยู่สบายเนี่ยมันช่วยคลายความเหนื่อย แล้วก็ชาร์จแบตร่างกายเราจนเต็มเลยเนาะต้องลองไปสักครั้งนะที่ The Ritz Carlton เกาะสมุย และใครใช้บัตรเครดิตกรุงศรีซิกเนเจอร์ก็อย่าลืมเช็คโปรโมชั่นบ่อยๆด้วยนะ อันนี้เยอะมาก confirm สุดท้ายลากันไปด้วยคำว่า อย่าเติมพลังไปเกาะสมุย แต่ถ้าเกิดยังไม่มีคนคุย ผมว่างเสมอ <laughs>